วันที่ 4 พฤษภาคม 2562 นะครับ คุณองอาจนั้น บอกว่าที่บ้านคุณดำริมีฟิล์มหนังอยู่2เรื่องนะครับไม่รู้ว่าฉายได้หรือเปล่านะครับคุณดำริอุปแก้วเนี่ยนะครับที่อยู่ตำบลดู่น้อยอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสมัยก่อนฉายหนังชื่อบริการโกโบริภาพยนตร์นะครับเก็บฟิล์มไว้2เรื่องนะครับก็คือเรื่อง นกน้อยรุ่นคุณสรพงษ์นะครับแล้วก็มือปืนรุ่นคุณสรพงษ์นะครับ บอกว่าอยากให้เราไปดูฟิล์มนะครับว่าฉายได้ไหมปรากฏว่าเปิดออกมาเป็นลักษณะนี้หมดนะครับ เป็นฟิล์มที่ เก็บไว้บนชั้น2ของบ้านหลังคาสังกะสีนะครับ ก็ร้อนอบจนฟิล์มเสียหายแบบนี้แหละครับก็ ฉายไม่ได้แล้วนะครับ ก็มีอยู่2เรื่องนะครับที่รักมากสมัยก่อนฉายแล้วยังเก็บไว้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากอากาศร้อนอบอ้าวนะครับฟิล์มจึงเสียไปนะครับนี่คุณองอาจก็พยายามจะสาวดูฟิล์มว่า กระเป๋าเขียนมือปืนเนี่ยข้างในใช่มือปืนไหม กระเป๋าเขียนนกน้อยเนี่ยข้างในใช่นกน้อยไหมก็ปรากฏว่าใช่จริงนะครับแต่ว่าสภาพฟิล์มก็เป็นอย่างที่คุณนุถือแบบนี้แหละครับ เสียหายหมดนะครับแล้วก็ฟิล์มที่อยู่ใต้ถุนบ้านก็ ปลวกกินแบบนี้แหละครับ จากนั้นก็ไปดูแผ่นโชว์การ์ดนะครับเห็นไหมครับ โชว์การ์ดต่างๆนะครับจริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่า ถูกปลวกกินนะครับก็เลยเอาทิ้งหมดนะครับ นี่ก็คือกรุฟิล์มที่ตำบลดู่น้อยนะครับอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด ของโกโบริภาพยนตร์นะครับนายดำริอุปแก้วนะครับ